สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อคลิปนี้เอามาตามต่อแนวทางของ เสี่ยใหญ่เพิ่นเนาะค่ะเนาะชุดนี้จากเสี่ยใหญ่ล่ะค่ะ ค่ะ หนึ่ง สิงหา หกเจ็ดค่ะ ค่ะ หกเจ็ดชุดนี้ของเสี่ยใหญ่ค่ะ ค่ะ สุดนี่มาจากทางเสี่ยใหญ่ใจดีเพิ่นพุ่นล่ะค่ะ ตัวเลขของเพิ่น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดค่ะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเจลำไยกะบ่ได้เอาตัวเลขมาค่ะบ่รู้ ลงไปแล้วค่ะแต่ที่ผ่านมาของเพิ่นแตกสามตัวพุ่นล่ะค่ะของเพิ่นเข้าย่ำได้จะเข้าสามตัว งวดนี้สิมาตัวใดกะอย่าลืมอย่าพลาดล่ะค่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำนะเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาค่ะเสี่ยใหญ่เพิ่นให้มาเลขวิ่งเด่น วิ่งเด่นสามตัวสองตัวเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาเบิ่งนำกันล่ะค่ะชุดนี้เพิ่นให้มาแบบเด่นๆล่ะค่ะไปได้ทั้งบนล่าง ชุดบนล่างค่ะของเพิ่นมา บนล่างเด่น ล่างบนบนกับล่างเด่นมา หนึ่งกับหกค่ะ หนึ่งกับหก เพิ่นให้มาหนึ่งกับหกเลขวิ่งเด่น เลขสามตัว ให้มา หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่งหกหก หกสามหนึ่งหนึ่งหกหก หก สาม แปดค่ะหกสามแปด เลขจับคู่เพิ่นจับมาให้จับคู่ เลขจับคู่สองตัวเนาะ หนึ่ง หก หนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งสี่ หกศูนย์ หกศูนย์ หกสอง หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกแปด หกแปด ค่ะ เพิ่นให้มาหกคู่ค่ะ หกคู่นี่ไปได้ทั้งบนล่าง หกคู่นี่ไปได้ทั้งบนล่างให้มาหกคู่ค่ะ ของเลขเสี่ยใหญ่ล่ะค่ะหน่อยๆแข็งๆเพิ่นจะเน้นจะฟันไปตัวใดค่ะให้มาหกคู่ ชุดหกคู่นี่เด่นชุดเดียวหางเดียวแข็งๆเนาะเลขเด่นของเพิ่นเพิ่นเด่นไปที่หกสามแปดค่ะเลขเด่นหกสามแปดหางเดียวค่ะ ตัวเด่นสองตัว เด่นสองตัวเพิ่นก็เด่นไปที่หกสามค่ะหกสามหกสามหกศูนย์ค่ะ ติดหกนี่แหละค่ะหกสามหกศูนย์ค่ะหกแปดเพิ่นเน้นไปล่างค่ะค่ะ อันนี้คือเน้นล่างค่ะหกแปดค่ะหกแปดนี่เน้นล่างค่ะหกแปดเด่นไปทางล่างเนาะเพิ่นให้มาเป็นสูตรบนสูตรล่างไปน้ำกันค่ะแต่หกแปดเพิ่นเน้นไปล่างค่ะค่ะหรือว่าเด่นล่างก็ได้เนาะค่ะคือสิบ่งงตัวเลขหรอกค่ะหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่หกศูนย์หกสองหกสามหกแปดค่ะเด่นล่างก็คือหกแปดค่ะเลขสามตัวเพิ่นเด่นไปที่หกสามแปดค่ะหกสามแปดของเสี่ยใหญ่ทางเกาะเพิ่นพุ่นล่ะค่ะตกกันเพิ่นลาระวังเลขเบิ่นค่ะกันมาเบิ่นอันตกกันเนี่ยเพิ่นมาที่หกหกค่ะหกหกเลขกันเพิ่นอันตกกันเพิ่นกันเบิ่น ค่ะ อันนี้เลขกันเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะเลขมันอาจจะมาเบิ่นงวดที่แล้วมันกะ มาเบิ่น บ่หรือจังใดกะลืมเนาะค่ะเนาะเก๋ลำไยกะลืมตัวเลข อันนี้คือสุดงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาล่ะค่ะ ที่หนึ่งสิงหาของเสี่ยใหญ่เพิ่นให้มาเลขไปได้ทั้งบนล่างหนึ่งกับหกล่ะค่ะ เลขวิ่ง เลขวิ่งหนึ่งกับหกจับคู่มาให้ หนึ่งหกหนึ่งสี่หกศูนย์หกสองหกสามหกแปด หกคู่ค่ะ เน้นวงกลมให้หกศูนย์หกสามหกแปด หกแปดนี่เพิ่นเน้นไปล่างล่ะค่ะนักไปทางล่างเนาะหกแปด หกแปดเน้นล่าง ค่ะ หกแปดเน้นล่างเลขสามตัว เลขสามตัวหกสามหนึ่งหนึ่งหกหกหกสามแปดค่ะหกสามแปด หกสามแปดตกกันกันเบิ้ลล่ะค่ะ กันคิดว่า อาจจะเบิ้ลเนาะเพิ่นจะบ่ได้จับเลขเบิ้ลมาให้ เพิ่นก็เลยมาเป็นตกกันหกหกหนึ่งหนึ่งค่ะเลขกัน เลขตกกันของเพิ่นค่ะแนวทางสุดนี้จากเสี่ยใหญ่ทางเกาะเพิ่นพุ่นล่ะค่ะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักชอบตัวใดกะ จัดไปค่ะแนวทางตัวเลขเพิ่นก็เน้นมาให้หกศูนย์หกสามหกแปดค่ะ สามคู่เด่นของเพิ่นล่ะค่ะ นักๆก็คือหกแปดเน้นไปล่างค่ะ ตัวกันก็อย่าลืมอย่าพลาดล่ะค่ะ หกหกหนึ่งหนึ่งตัวเบิ้ลเนาะ เลขสามตัวหกสามหนึ่งหนึ่งหกหก หกสามแปดค่ะเลขสามตัว สามคู่ สองตัวหกคู่ค่ะ ตัวเลขแนวทางก็สิได้เบิ่งได้เห็นนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เก๋ลำไยบ่มีหยังหลายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะโชคๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ